เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบนะคะ อ่าบนโต๊ะของคุณครูฝั่งนี้มีแก้วน้ำกี่ใบคะ
สามใบ
สามใบ ในแก้วน้ำมีน้ำไหมคะ
มี
อ่าหนูดูนะคะว่าแก้วน้ำทั้งสามใบมีปริมาณน้ำที่เท่ากันไหม
เท่ากัน
อ่าส่วนบนโต๊ะ มีแก้วน้ำอยู่สามใบเหมือนกัน ขนาดของแก้วน้ำแต่ละขนาดเท่ากันไหม
ไม่เท่ากัน
อ่าทำไมถึงไม่เท่ากันคะ
เพราะมัน
อ่ามีเล็กมีใหญ่มีสูงมีต่ำใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าคุณครูเทน้ำใส่ลงไปในแก้ว หนูคิดว่าแก้วน้ำใบไหนที่จะมีปริมาณน้ำที่มากกว่า
แก้วใหญ่
อ่าแก้วที่หนึ่งแก้วที่สองแก้วที่สาม
แก้วที่สอง
แก้วที่สองอ่าน้องต้นข้าวบอกว่าแก้วที่หนึ่งใช่ไหมคะอ่าน้องโอมบอกว่าแก้วที่สอง อ่าใครคิดว่าเป็นแก้วที่สาม อ่ามีหลายคน อยากรู้ไหมคะ อ่าขอตัวแทนหนึ่งคนค่ะอ่าน้องพาพาขวัญค่ะ อ่าน้องพาขวัญถือแก้วใส่แก้วไหนคะหนูคิดว่าแก้วไหนน้ำน้ำเยอะสุดอ่าแก้วนี้ อ่าน้องแอร์ค่ะ มาเลยค่ะ อ่าน้องแอร์คิดว่าแก้วไหนคะที่น้ำเยอะที่สุด อ่าแก้วนี้ทั้งสามแก้วนี้ปริมาณน้ำเท่ากันนะคะ อ่าอีกคนนึงอ่าอ่ามาเลยค่ะใบเตยค่ะน้องใบเตยยืนฝั่งนี้ค่ะ อ่าใบเตยคิดว่าแก้วไหน อ่าพอดีเลยค่ะสามแก้วน้องใบเตยคิดว่าแก้วนี้เดี๋ยวน้องใบเตยใส่แก้วนี้นะคะ อ่าน้องขวัญคิดว่าแก้วนี้ น้องแอร์แก้วนี้ใช่ไหมคะอ่าเพื่อนๆในห้องคิดว่าแก้วไหนคะ
แก้ว
แก้วนี้
แก้วที่สองแก้วที่สอง
แก้วที่หนึ่ง อ่ะจำไว้ในใจนะคะของใครแก้วไหนอ่ะพร้อมหรือยังคะ
ต้น
อ่ะเทใส่ในแก้วที่ตัวเองคิดว่า เยอะกว่า อ่ะแก้วไหนเยอะสุดคะ
ใบเตย ใบเตย ตาม
อ่ะสองแก้วนี้เท่ากันไหม
เท่ากัน
อ่ะส่วนแก้วที่หนึ่งเป็นยังไงคะ เล็กกว่า อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะเทน้ำใส่กลับไปที่แก้วเดิมนะคะนี่แก้วที่หนึ่ง
ชุบ
แก้วที่หนึ่งของน้องแอ อ่ะน้องแอถือไว้ค่ะ นิดนึง แก้วที่สองของน้องขวัญ
แก้วที่สามของใบเตย
แก้วที่สามของใบเตย
มากกว่า
อ่ะทั้งสามแก้วนี้ เอามา วางชิดกันเลยค่ะ
ไม่ต้อง
แก้วไหนเยอะกว่า
แก้ว
อ่าสามคนนี้อยู่ใกล้คิดว่าแก้วไหนคะ
แก้วน้อง
อ่านั่งลงดูก็ได้ เป็นไงคะ
หลังกันแล้ว
แยกออกไหม
เท่ากันเท่ากัน
อ่า เป็นไงคะ
เท่า
ทั้งสามแก้วเท่ากันหมดเลย
กัน เย้